สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับก็กลับมาพบกับรายการปันน้ำใจต้านภัยมะเร็งนะครับรายการที่เราจัดทำขึ้นโดยมูลนิธิหมอหมูสู้มะเร็งนะครับเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งยากไร้นะครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผู้ป่วยมะเร็งยากไร้อีกหนึ่งรายนะครับก็คือคุณเพชรรัตน์นะครับหรือชื่อเล่นว่าคุณนกนะครับก่อนอื่นขออนุญาตสวัสดีคุณนกก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเพชรรัตน์เจริญสุขนะคะ ชื่อเล่นชื่อนกค่ะ
รบกวนคุณนกนะครับช่วยเล่าให้ผมกับเพื่อนๆในกลุ่มนะครับได้ทราบหน่อยครับว่าตอนนี้คุณนกป่วยเป็นมะเร็งชนิดไหน เป็นระยะขั้นไหนแล้วที่ผ่านมาเนี่ยผ่านการรักษาอะไรมาแล้วบ้างครับ
ค่ะ เป็นมะเร็งเต้านมค่ะ ป่วยระยะ2เกือบ3ที่คุณหมอได้เล่าให้ฟังนะคะ ได้ทำการคีโมก่อนอันดับแรกแล้วก็ถึงมาผ่าตัด ตอนนี้รอคิวฉายแสงค่ะ เนื่องจากแผลผ่าตัดยังไม่สนิทดีค่ะ
ครับ
ก็เลยต้อง
ได้ยาเคมีก่อนผ่าตัดไปกี่เข็มนะครับโทษที
8เข็มค่ะ
8เข็มแล้วก็หลังผ่าไม่ต้องได้แล้วเนาะ
คุณหมอบอกว่าจะต้องได้เพิ่มอีกค่ะ แต่ว่าจะให้พร้อมกันกับ ฉายแสงค่ะ
อ๋อโอเค แล้ว ตอนนี้แผลผ่าตัดยังมีปัญหายังไงบ้างครับเล่าให้ฟังหน่อยครับ
คือว่า ไปตัดไหมมาแล้วเมื่อวันที่2เดือนกรกฎาแล้วมันไม่ติดอยู่ประมาณ 2-3 เซนนะคะ ก็เลยต้องไปเย็บใหม่ค่ะ ตอนนี้ก็รอตัดไหมวันที่6เดือนสิงหาคมค่ะ
โอเคแต่ว่ายังไม่มีการติดเชื้ออะไรเนาะ
ไม่มีค่ะแผลดีค่ะ
โอเคแค่แผลไม่ติดอย่างเดียวโอเค
ล้างแผลทุกวัน
แล้วก็เดี๋ยวจะต้องไปฉายแสงนี่ฉายแสงที่โรงพยาบาลเดิมหรือต้องไปที่โรงพยาบาลอื่นครับ
ไปที่โรงพยาบาลพระปกเกล้าที่เดิมค่ะ
อ๋อโรงพยาบาลพระปกเกล้าโอเคก็คือได้ทั้งฉายแสงเคมีที่โรงพยาบาลเดียวกันเลยเนาะ
ค่ะ
อยากให้คุณนกช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าที่คุณนกขอความช่วยเหลือมายังมูลนิธิหมอหมูสู้มะเร็งเนี่ยตอนนี้คุณนกมีความยากลำบากอย่างไรบ้างครับในช่วงที่ป่วยเป็นมะเร็งตอนนี้ครับ
ค่ะ คือพอเริ่มป่วยก็จะ ใช้จ่ายกับการไปรักษา ซึ่งเราจะต้อง เช่ารถเข้าไปอะค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้มีรถเอง ซึ่งจากสระแก้วไป จันทบุรีก็เช่า ไป ครั้งละ 1,000 บาทนะคะ ซึ่งแล้วพอเราหยุดปุ๊บเราก็ขาดรายได้ เพราะว่า เราขายของอะค่ะ มันก็เลยทำให้เงินขาดมือมันช็อตเลยอะค่ะ และยิ่งช่วงนี้ไปบ่อย หมอนัดดูบ่อยอะค่ะ
ครับ
ก็เลย
เข้าใจครับ
รายได้มันขาดไปค่ะ เพราะว่าต้องอยู่ขายของ
ครับเข้าใจครับ ถามหน่อยครับในบ้านอยู่กันกี่คนครับ
อยู่กันสองคนกับสามีค่ะ
แล้วการทำงานเนี่ยเราทำงานด้วยกันหรือว่าเราทำงานแยกกันครับ
ทำด้วยกันค่ะ
ทำด้วยกัน
เพราะว่าหนู ค่ะ
ครับแสดงว่าถ้าสมมุติว่าคุณนกไม่ทำคุณสามีก็ทำไม่ได้ถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะคือเขาไม่ค่อยคล่องอะค่ะ
เข้าใจครับที่ถามเนี่ยเพราะว่าอยากให้คุณผู้ชมรู้ไงเพราะว่าบางบ้านเนี่ยการทำงานเนี่ยเขาแยกกันอย่างเช่นคนหนึ่งอาจจะทำงานเป็นกินเงินเดือนอีกคนหนึ่งอาจจะค้าขายเพราะทุกคนไม่มีใครรู้จักคุณนกมาก่อนไงผมก็เลยต้องถามว่าเราทำงานด้วยกันใช่ไหมถ้าเราทำงานด้วยกันแปลว่าถ้าคนใดคนหนึ่งเนี่ยไม่สามารถทำงานได้อีกคนก็หารายได้ไม่ได้ด้วยเช่นกันอย่างนี้คือทำงานด้วยกันไงครับเข้าใจไหมฮะตรงนี้ก็คือก็จะขาดรายได้ตรงนี้ไป
ค่ะ
แล้วก็การเดินทางเนี่ยจากสระแก้วไปที่จันทบุรีเนี่ยการเดินทางหนึ่งครั้งต้องใช้ค่าใช้จ่ายประมาณ1,000 บาทถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
โอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงที่เจ็บป่วยตรงนี้เนี่ยก็คือขาดทั้งรายได้ด้วยแล้วยังต้องชักเงินออกมาเพื่อที่จะเอามาจ่ายเรื่องค่าเช่ารถมาหาหมอด้วย ถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
แล้วนอกจากค่าใช้จ่ายตรงนี้แล้วมีค่าใช้จ่ายตรงอื่นอีกไหมที่ยังเป็นปัญหากับเราครับ
ก็จะมีส่งบ้านด้วยค่ะเพราะว่าตอนที่คุณแม่ยังมีชีวิตอยู่คุณแม่เอาบ้านไปเข้าจำนองธนาคารนะคะ
ครับโอเคเพราะฉะนั้นก็จะมีอยู่ด้วยกัน3ส่วนนะครับก็คือค่าใช้จ่ายส่วนตัวค่าใช้จ่ายเดินทางแล้วก็มีเรื่องของบ้านที่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็เป็นภาระที่เรายังต้องผูกพันอยู่นะครับ สุดท้ายนี้อยากให้คุณนกนะครับช่วยยืนยันให้กับผมกับคุณผู้ชมที่กำลังรับชมรายการนี้อยู่ได้มั่นใจหน่อยนะครับว่าเรื่องราวที่เล่ามาทั้งหมดนี้เป็นเรื่องจริงใช่ไหมครับ
ค่ะ ดิฉันนะคะเพชรรัตน์เจริญสุขชื่อเล่นชื่อนกนะคะขอยืนยันกับคุณหมอและเพื่อนๆทุกคนนะคะว่าที่เล่ามาทั้งหมดนี้เป็นเรื่องจริงค่ะ ไม่ได้เสแสร้งหรือแกล้งกระทำใดๆทั้งสิ้นค่ะ
ครับผมได้รับฟังเรื่องราวของคุณนกนะครับแล้วก็ได้เห็นถึงความยากลำบากนะครับในตอนนี้ที่ทำการรักษานะครับเรื่องเกี่ยวกับมะเร็งเต้านมนะครับแล้วก็ได้ยาเคมีก่อนผ่าตัดแล้วก็ตอนนี้ยังมีปัญหาเรื่องแผลผ่าตัดแต่เท่าที่ฟังดูเนี่ยแนวโน้มน่าจะดีขึ้นแล้วหลังจากนั้นก็ยังต้องมีการรักษาต่อเนื่องต่อก็คือ ยังต้องได้ยาแล้วก็ต้องฉายแสงนะครับยังต้องเดินทางไปโรงพยาบาลอีกหลายครั้งและการเดินทางไปแต่ละครั้งนอกจากค่าใช้จ่ายในการเดินทางวันละ 1,000 บาทแล้วยังทำให้ขาดรายได้เนื่องจากว่าการทำงานเนี่ยคุณนกต้องทำร่วมกับสามีดังนั้นเนี่ยถ้าคุณหมอนัดถี่ก็จะต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มบวกกับไม่มีรายได้แล้วที่สำคัญคือการไปฉายแสงเนี่ยมันต้องไปทุกวัน นะครับ ต้องไปทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ ยกเว้นวันหยุดราชการ ดังนั้นเนี่ยช่วงอีก 1-2 เดือนข้างหน้าเนี่ยน่าจะเป็นช่วงเวลาที่แทบจะไม่ได้ทำงานอะไรเลยแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ผมได้เห็นถึงความยากลำบากนะครับ ผมจึงได้มอบเงินช่วยเหลือนะครับ จากมูลนิธิหมอหมูสู้มะเร็งนะครับ ซึ่งเป็นเงินที่ผมได้รับบริจาคมาจากคุณผู้ชมนะครับ ผมทำหน้าที่เป็นเพียงสะพานบุญเท่านั้น เป็นความช่วยเหลือเบื้องต้นนะครับ จะได้มอบไปให้คุณนกนะครับ เพื่อจะได้บรรเทาความเดือดร้อนตรงนี้ไปได้นะครับ และผู้ชมนะครับที่กำลังรับชมรายการนี้อยู่อยากจะช่วยเหลือคุณนกนะครับ สามารถที่จะบริจาคโดยตรงไปที่บัญชีที่ขึ้นอยู่ตรงที่ข้างจอนะครับ เป็นบัญชีของคุณนกโดยตรงนะครับ ท่านสามารถบริจาคได้เลยนะครับ และผมได้ขึ้นเบอร์โทรศัพท์เอาไว้ด้วยสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะให้ความช่วยเหลือในรูปแบบอื่น ท่านสามารถที่จะโทรสอบถามคุณนกได้โดยตรงนะครับ ก็หวังว่าจะได้รับความเมตตาจากคุณผู้ชมทุกท่าน ในการที่จะทำให้ คุณนกได้ผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากตรงนี้ไปได้นะครับ ก็ขออนุญาตที่จะเป็นกำลังใจให้กับคุณนกนะครับ ได้สู้กับโรคร้ายนะครับ จนกระทั่ง การรักษาเนี่ยสำเร็จลุล่วงนะครับ แล้วก็กลับมาแข็งแรงนะครับ แล้วก็คงจะได้สามารถทำงานร่วมกับคุณสามีได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ แล้วก็ขออนุญาตที่จะไม่รบกวนเวลานะครับ ก็ต้องขออนุญาตที่จะจบการสัมภาษณ์เพียงเท่านี้นะครับ ขออนุญาตสวัสดีครับ โอเค